สวัสดีพวกเรา ฟ้า
แดง
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้จะมาเล่นแมปเอ่อ หนีคุกเบนหลอดนะเจ้าฟ้า
โอเค
โอเคคือตามฉันมาเลยนะ เพราะว่าเราต้องวิ่งหนีจากเจ้าเบนหลอดร่างรวม
โอเคเลย
ขออภัยครับทุกคน
วันนี้เราไม่สบายก็เลยเล่นไม่ค่อยได้เยอะนะทุกคน คือปกติคือเราจะถ่ายสี่คลิปนะทุกคน
ใช่
ต่อวัน
โอเคนะทุกคน
ตอน คือเมื่อคืนเราปวดหัวแบบปวดเลยนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ โอ้ไปกันเลย เจ้าฟ้าตามมาเลย เจ้าฟ้ามาหยิบประแจตรงนี้ก่อนนะ
โอเคเลย
เสร็จแล้วเราก็มาตรงนี้ แล้วเราก็มาตรงนี้เดี๋ยวเรารอเจ้าฟ้าก่อน โอเคเจ้าฟ้าลงมาพร้อมเรานะ เจ้าฟ้าเรามาถึงด่านหนีเจ้าเบนหลอดร่างรวมแล้ว
อุ้ย
ถ้าเกิดเราชนะเราจะได้ของรางวัลที่เป็นหมวก แล้วเราสามารถแปลงร่างเป็นเบนหลอดได้ทุกตัวเลย
จริงเหรอ
ใช่ แถมเรานะสามารถเข้าสู่โหมดยากได้แล้วด้วย ถ้าเกิดเราเล่นโหมดนี้เสร็จ เอาล่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
อย่างแรกมากดปุ่มก่อน หลังจากนั้นก็รีบวิ่งหนีเลยนะเจ้าฟ้า
โอเคเลย ต้องกระโดดไหม
ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ แค่เดินธรรมดาก็ไหว
ตามมาแล้ว มันลงไปแล้ว
ฉันเคยถ่ายคลิปนี้คนเดียวด้วยนะเจ้าฟ้า ความยาวมันยี่สิบขึ้นไปอ่ะ ความยาวคลิปนี้ โอเค มาแล้วเจ้าฟ้าถึงด่านห้องน้ำ รอเจ้าฟ้าก่อนละกัน เจ้าฟ้าลงมาเลย ไป เจ้าฟ้าลงไปก่อน บ้านนี้ ตรงนี้ อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวฉันตามไป
ถ้าเป็นไมค์ครับล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาลงมาแล้วทำไงต่อ
รอฉันก่อนไง
มาหรือยัง
กำลังขุดไป
วิทำไมเธอเป็นอันนี้ล่ะ
มาแล้ว
ทำไมเธอเป็นเจ้าช้างล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไปกินสตรอเบอรี่มาเยอะ
ไหนไม่เห็นจะได้เลย
อ๋อ เธอเองรู้ไหม มันสามารถแปลงร่างได้ฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นแค่ปุ่มสีฟ้าก่อน ถ้าเกิดเป็นปุ่มสีเขียว นี่เจ้าฟ้าถ้าเกิดอยากแปลงร่างอ่ะ มาตรงนี้ตามฉันมา ฉันจะพาแปลงร่าง เจ้าฟ้ามาตรงนี้
เบ๊เลย
กดรับ
เก็บไว้วางหาย
กดรับ กดรับ
แล้วแล้ว
แล้วก็แปลงร่างได้เลย
ตังอ่ะเขาให้เท่าไหร่เอาฝากยายไว้แอบมาวางแล้วหัวมึงวางมันเกิดหมดอ่ะเบสไม่เก็บหรอกให้กี่บาท
ไปทุกคนกันต่อ
ให้แปดบาทเอง
ไปเร็วๆ
ให้น้อยจังนี้
ลึบดูอ้าฉันตกนะเจ้าแดง
ไม่นะเจ้าฟ้าตกไปแล้ว
แต่มันก็ยังไปได้นี่
งั้นฉันขออนุญาตกระโดดไปก่อนละกัน
ระวังลูกบอลนะ
ไม่ต้องระวัง เพราะลูกบอลมันทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเกิดเราชิด แบบเนี้ยมันสบายสบายชิวๆ ไม่ต้องหลบก็ได้นะเจ้าฟ้า
มันไม่ทำอะไรเราใช่ไหม
มันมันไม่ทำอะไรเราเลย เราแค่ชิดชิดแค่นี้เอง เอาล่ะเจ้าฟ้าเรามาถึงด่านที่ต้องหนีเจ้าออปเตอร์บูทแล้ว
คืออะไรหรอ
เดี๋ยวไว้ตามฉันมาที่หลังละกันฉันกำลังรออยู่ข้างบนบันไดโอเคเจอเจ้าฟ้าแล้ว
ฉันมาแล้ว
มากดปุ่มตรงนี้เลย
กดยังไง
มากดตรงนี้
กดแล้ว
แล้วก็ตามฉันมาเลย
หนีจากออโต้บูทไปกันเลยออโต้บูทมันสามารถขึ้นมาได้ไหม
กระโดด ขึ้นมาไม่ได้
ปุ๊บฉันไม่เสียล็อบบี้อะไรแบบนี้เลย
นี่เราสามเองเจ้าฟ้าตามขึ้นมาแล้วสามารถแปลร่างเป็นด้ากลมกาเมโลได้ด้วย
ฉันขอแปลงร่างละกันฉันเป็นดากงกาเมโลแล้ว
งั้นตามฉันมาต่อกันเลยทุกคนภารกิจของทุกคนนั้นก็คือทุกคนช่วยช่วยช่วยบอกด้วยนะว่าพวกเราว่าฉันกับเจ้าฟ้าว่าผมกับเจ้าฟ้าเนี่ยแปลงร่างเป็นเป็นเป็นหลอดไปแล้วกี่ตัวเอาล่ะขึ้นกันเลยกดปุ่มตรงนั้น
กดแล้วดากงกาเมโล
ขึ้นมาแล้วอุ้ยเจ้าฟ้าเป็นหมาวิ่งไวเปิดรับแปลงร่างก่อนเฮ้ยไลโนโทโซลีว่ะเจ้าฟ้าแต่ฉันไม่อยากเป็นน่ะ
อุ้ยแต่ฉันก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันน่ะ
งั้นมาเอาตรงนี้เลย
ลืมเลยไหมกินเลยไหม
กินกินได้เลยแปลงร่างแล้วไปแล้วจ้าอูเจ้าฟ้า
ดากงกาเมโลไปเลย
อย่าไปแล้วจ้า
ดากงกาเมโลไปเลย
ชึบชวบทุกคนช่วยทุก
เราไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้นะทุกคน
ทุกคนช่วยกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะพวกเราตั้งใจกันเป็นอย่างมากเลยนะถึงจะไม่สบายก็เถอะเจ้าฟ้าเราสามารถแปลงร่างเป็นตัวนี้ได้อีกตัวด้วยนะแต่
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะ
แต่ว่าถ้าเกิดแปลงร่างเป็นตัวนี้ต้องกลับไปเริ่มใหม่นะ
ทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดไม่อยากแปลงร่างเป็นตัวนั้นก็ไม่เป็นไร
ไปกันต่อ
ตอนนี้พวกเราจะถ้าเกิดพวกเราเจอตัวอะไรนะทุกคนพวกเราจะไม่แปลงร่างแล้วนะพวกเราแปลงร่างเป็นแค่นี้ก็บุญแล้วเฮ้ยเจ้าสปาเกตตี้ไม่ต้องเอาบันไดก็ได้นะ
เอาบันไดกัน ทำไมอะ
มันขึ้นไปได้เลยนะเจ้าฟ้าแค่กระโดดอะบันไดล่องหนอะไปได้เลยโคตรง่ายเลยนะเจ้าฟ้าแบบเนี้ยมาแล้วเราสามารถแปลงร่างเป็นเป็ดเทอร์โบได้
อุ้ยเราสามารถแปลงร่างเป็นเป็ดได้
จะเป็นไหมเจ้าฟ้า
ไม่เอาเราต้องกระโดดกันเลยกระโดดกระโดด
งั้นไปกันต่อ ไม่ต้องกระโดดก็ได้นะเดินชิวๆ
ปื้อปื้อปาตาปิน
เฮ้ยเจ้าฟ้าปีนบันไดขึ้นไปเลย
อุ้ยเราสามารถแปลงร่างเป็นอะไรได้ไหมอ้าวไม่ได้เพราะว่าดากงกาเมโลนี่เอง
มา นี่
อ้ายฉันตก
ไม่นะเจ้าฟ้าเลยระวังหน่อยสิ
ฉันต้องระวังมากกว่านี้แน่โอ้ยฉันกระโดดไม่ได้ฉันกดกระโดดไม่อันนั้นเลย
เจ้าฟ้าเดี๋ยวฉันขึ้นไปรอนะขึ้นมารอแล้ว
ทำไมมันกระโดดไม่ได้อะ
ให้ฉันเล่นให้ไหม
ไม่เป็นไร ไปกันเลย ไปเลย เอ้าทำไมกระโดดไม่ได้อ่ะ
เจ้าฟ้าซูมกล้องออก เจ้าฟ้าซูมกล้องออก แล้วเจ้าฟ้าก็กระโดด เห็นไหมมันจะต้องระวังทางมากขึ้น เมื่อกี้เจ้าฟ้าชนเพดาน มันเลยกระโดดไม่ได้ เห็นไหมต้องต้องซูมออกถึงจะทำได้ เจ้าฟ้าขึ้นมาแล้วทุกคน อย่าเพิ่งตกนะโอเค แต่เจ้าฟ้าก็มาทางนี้ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น ขึ้นไปต่อได้เลย เราเดินผ่านทะลุไปก็ได้นะ
จึ๊บ
เชิบ เจ้าฟ้าเห็นฉันไหม
มันมี ทำไมมันมีตัวอะไรด้วยอ่ะ
ตัวอะไรไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะ ข้างหลังอ่ะ ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ ผู้หญิงอันนี้ให้เขาให้เติมมาตลอดเวลา แต่ว่าฉันตกอ่ะ รอฉันก่อนนะ
ไปยังไงต่อวะ ไปยังไงต่อวะ
กดกระโดดไปทางนู้นแล้วก็ขึ้นได้เลย แต่ว่าต้องรอฉันในท่อนะ
เร็วๆสิเจ้า สตรอเบอรี่อีเดอร์เฟน
รอฉันแป๊บนึง ฉันตกรอบที่สอง
ฉันขอไปดูทางข้างหน้าก่อนนะมีอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งลงนะ รอฉันก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
มาเร็ว เจ้าแดง
ใกล้จะถึงแล้ว
เจ้าแดงก็แดงจริงๆ แดงมากเลยเป็นไง สตรอเบอรี่อีเลฟเฟน เราเป็นดากงกาเมโลเราอยู่ข้างๆกันเลยนะเนี่ย
โอเคด่านต่อไปก็เป็นประมาณนี้เลยไปกันเลย
วิ่งไปเลยไปเลย เราไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้เนี่ย
แต่ตอนนี้ต้องกระโดดไงเพื่อน นี่ต้องกระโดดนะเจ้าฟ้า
ไปเร็ว อุ้ยข้างล่างคืออะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้นะ
ใช่จะเปลี่ยนเหรอ
ไม่เอาอ่ะ อันแค่ secret
ขึ้นตามมาเลย
โอ จี กับ secret มาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็กระโดดขึ้นมาให้ลงปล่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตกลงไปไม่ต้องเป็นห่วงเราสามารถกระโดดใหม่ได้ ขึ้นมาแล้วงั้นเราก็
ขึ้นมายัง
งั้นเราก็ไผ่
ปึ๊บ
รอเจ้าฟ้าในท่อก่อนละกัน
มาแล้ว
โอเคงั้นไปกันเลย ว้าวตกมาแล้วเราสามารถเป็นแอร์ซ็อกเซโกล่าได้ด้วย
เอาไหม
จะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาก็โอเคเฮ้ย
อุ้ยเราเราต้องหนี เราต้องยิงอันนี้เหรอ
ใช่เราต้องยิง ยิงยิงยิง
ยิงแล้วทำไมไม่โดนเลย
ต้องหยุดต้องเดินหยุดแล้วก็ยิง ระวังโดนมันโจมตีด้วยนะ
อุ้ยมันกระโดด มันกระโดด
เสร็จแล้วฉันฆ่าเสร็จแล้วนะเจ้าฟ้า ขออนุญาตไปรอเจ้าฟ้าตรงนู้นละกัน โอเคเจ้าฟ้าฆ่าได้แล้ว
ตายแล้ว
เจ้าฟ้าตามมาเลย
มีสิบห้าด่านเราเหลืออีกนิดเดียว
ใช่แล้วแล้วก็จะจบคลิปนี้จะถ่ายคลิปต่อไป
ไปกันเลยดากงกาเมโลแบก
ลงไปเลยนะเจ้าฟ้า
เราไม่จำเป็นต้องอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราเป็นมังกรเราสามารถบินได้
มีให้เป็นจมีให้เป็นจอบจอบจอบด้วยเจ้าฟ้า
อุ้ย ไม่เอาดีกว่า เราเจอผู้หญิงคนนี้ตั้งหลายรอบเลยอ่ะ
นั่นสิ
เขามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถือว่าเขาเป็นคนที่สร้างเกมนี้
ฉันก็ไม่รู้
เราเหลืออีกห้าด่าน
โอ้ ด่านนี้ดูสิเจ้าฟ้า
ว้าวมันเหมือนเดิมเลยแต่มันไม่ใช่เหมือนเดิมอ่ะ
มันเป็นเลเซอร์เจ้าฟ้าต้องหลบ
หลบแล้ว
ห้ามโดนเลเซอร์นะเจ้าฟ้าโอ้ฉันโดนไปแล้ว
พยายามอยู่
ฉันโดนไปแล้วครึ่งนึง เอ้ย หลบแบบดิจิตอล
หลบเลย
โอเค ฉันขึ้นมาแล้ว
ดากงกาเมโล บินไปเลย มาแล้ว
มาแล้วจ้า
เราเก็บเหรียญก่อน ด่านที่ยี่สิบเอ็ด
ด่านนี้เจ้าฟ้าขึ้นบันไดมาก่อน เรามาเอาไม้ก่อนนะ จริงๆใช้ไม้แค่อันเดียวก็ได้นะเจ้าฟ้า
ฉันรู้ฉันเคยได้ของจริง แล้วก็วางไปเลย กดมันใหม่ แล้วก็กดมา
แล้วก็กดมาอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็โยนมันลงไปเลย
กดได้ เกือบตก เกือบตก
เจ้าฟ้าด่านต่อไปเป็นด่านสุดท้ายแล้ว เป็นด่านที่เราต้องสู้กับบอสเบนลอด ซึ่งบอสตัวนี้มีปืน เราใกล้สู่ด่านสุดท้ายแล้วเจ้าฟ้า
ทิ้ง
เจ้าฟ้าไปกันเลย
ไปกันเลย ว้าว
เจ้าฟ้าระวังด้วยมันมีปืนมันมีปืน
ด่านที่ยี่สิบสาม ยิงยิงยิง
มันยิงว่ะ
ย่างกระโดดกระโดดกระโดด อุ้ยแบตฉันหมด
ไม่เป็นไรเจ้าฟ้า ถ่ายคลิปนี้เสร็จก็เข้าไปชาร์จไปแล้วเฮ้ยเจ้าฟ้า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 มันจะตีค่ะเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าเจ้าฟ้า
ช่วยฉันด้วยฉันโดน มันตีฉันจะตายแล้ว
แต่ก็จะตายแล้วแต่เราต้องพยายาม
เราต้องหลบเราต้องหลบอ่ะตายแล้ว
เออตายเหมือนกันเจ้าฟ้า
อ่าแล้วฉันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใช่เจ้าฟ้าแล้วกลับเป็นเหมือนเดิมถ้าเราตายไม่เป็นไรเจ้าฟ้าเดี๋ยวเราก็เป็นเบนหลอดได้เดี๋ยวถ้าเกิดชนะมันก็จะให้เป็นเบนหลอดอีกรอบ
มันเป็นได้สองรอบเลยนะ หนีก่อนหนีก่อน หลบแบบดิจิตอล หลบปุ๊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 บ
หรือเอาผู้ถือรุ่นโหลดดิจิตอลยิง
ฐานของเรานะครับอันนี้
ยิงยิง ยิง ยิงเคยชนะแล้ว
สวยมาก
ฉันขออนุญาตไปรอเจ้าฟ้าต้องลดแล้วกัน
เอื้อเอื้อช่วยด้วย
สู้ๆนะเจ้าฟ้า
ฉันต้องการให้มันติดมากๆมันติดได้ไหม
เจ้าฟ้าจะตายอีกแล้วเหรอเจ้าฟ้า
ใช่ฉันจะตายอีกแล้ว
เจ้าฟ้ายังฆ่ามือเดียวไม่ได้เลยอะ
ใกล้แล้ว ว้ายฉันตายแน่นอน
สู้สิเจ้าฟ้าเออเจ้าฟ้าวินาทีสุดท้ายเจ้าฟ้าชนะ
ตายแล้ว
เจ้าฟ้าฉันรออยู่ตรงประตูนะ
มาแล้วเจ้าเฟสไม่ใช่เจ้าเจ้าแดงฉันมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นรถกันเลย
ขับกันเลย ไปยังไงอะ
ไปแล้
ไปกันเลยเจ้าเจ้าแดงอยู่นู่น
ว ไปแล้ว
ทำไมไม่ไปอะ
มันค่อยๆช้าแล้วก็ค่อยไปไง
ไปยังเลยมันจะแรงใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆแรงเองแหละเจ้าฟ้าอย่าเพิ่งรีบร้อน
เซต แต่ที่ยี่สิบสี่ผ่านไปแล้ว แดงแล้วครับทุกคน
มาถึงแล้ว ลงมาเลยเดี๋ยวเรารอเจ้าฟ้าก่อน
มาแล้ว เกือบจะจบแต่ยังไม่จบ
มันยังไม่จบเราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก่อนนะเจ้าฟ้าแต่ก่อนจะจบมันมีให้เล่น obby ด้วยนะเจ้าฟ้าฉันมีปืนมาให้
เธอก็มีปืนเหมือนกัน
เจ้าฟ้าขึ้นบันไดไปเลย
ขึ้นหินไม่ได้หรอ
ฮะ
ขึ้นหินไม่ได้หรอ
ขึ้นหินไม่ได้หรอกนะเพราะว่าหินมันแข็ง โอ๊ยตก
ฉันยังไม่ตก
แต่ว่าฉันต้องซูมกล้องแล้วล่ะเจ้าฟ้าถ้าเกิดฉันไม่ซูมฉันว่าฉันแพ้แน่
ไปไหนต่อนี่ไง อ๋อฉันตก
ไม่นะเจ้าฟ้าตก
นี่ไง มันปีนได้นี่
ได้แล้วเจ้าฟ้าฉันตกมาตรงนี้
แล้วเราก็ คือเราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วใช่ไหมเจ้าแดง
ใช่เกือบปีหนึ่งแล้วอ่ะเจ้าเจ้าเจ้าฟ้า โอเคขออนุญาตเก็บเหรียญนี้ให้หมด
คือเราไม่ถ่ายกันเพราะว่าเราทะเลาะกันน่ะ
แต่ว่าเราก็มาทดแทนสี่คลิปแล้วนะทุกคน แต่เราก็มีคลิปลงนะ
เมื่อวานเกือบจะลงแล้วแต่เมื่อวานเราไปเรียนดนตรีอะทุกคนก็เลยไม่ได้นั้น
นะฮะ
เกือบจะมีคลิปเบสดอทและ
เจ้าฟ้าอย่าเพิ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วฉันขอเก็บเหรียญก่อน
แต่ฉันตกบ่อยมาก
เจ้าฟ้าฉันสู้เจ้าฟ้า
ไปเลย ไปเลย โอ๊ยฉันตกอีกแล้ว ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
สู้เจ้าฟ้า
ฉันเก็บเหรียญแล้ว
ฉันเก็บเหรียญครบแล้วเจ้าฟ้า
มาแล้ว
ไปเจ้าฟ้าไปกัน
แป๊บนึงเราขอเก็บเหรียญก่อน
เคยเจ้าฟ้ารีบๆเก็บนะ ไป
ข้างบนด้วย
ใช่มีข้างบนด้วยนะเจ้าฟ้า เอาให้เก็บนะเจ้าฟ้า เหลืออีกสอง ไปกันเจ้าฟ้าขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ไปกันเลย จะมี สี่ร้อยห้าสิบสี่ เหรียญ ไปกันเลย ไปแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเหมือนกัน
ทำไมเจ้าแดงอยู่ข้างล่างงั้นล่ะ
ฉันก็เห็นเจ้าฟ้าอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
<laughs>
ฉันมาถึงแล้ว นี่เจ้าฟ้าเราสามารถไปล่าเป็น
ฉันถึงแล้วเหมือนกัน
เราสามารถไปล่าเป็นเบลลอดทุกตัวได้แล้ว มานี่
เย้ มาเป็นได้หมดทุกอันแล้วใช่ไหม
ใช่
จะเป็นอะไรดี
เป็น เป็นเบลลอดร่างรวมแล้วกัน ฉันมาแล้วเบลลอดร่างรวม
นี่
เป็นไรอ่ะ อ๋อ เป็นตัวที่ฉันเป็นใช่ไหม
นี่ ฉันคือตัวที่
เจ้าฟ้าตามฉันมานี่
ในที่สุด
ฉันมีอะไรจะดูให้ดู
อะไรอะ ชิวนักโทษ อ้าว
เรามาปลอมตัวกันเถอะ
นี่ครับที่เดิมของเรา เราติดกันอยู่ข้างใน
โอเค เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่าเนาะ
ใช่ไปกัน
มามามาตามฉันมาเลย ที่ที่จบคลิป
กาลาลามานแอน
นี่เจ้าฟ้านี่คือรางวัลของผู้ชนะนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเจ้าฟ้าตามฉันมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตามฉันมาเลยจ้าเจ้าฟ้า
เก็บเหรียญก่อน
มายืนตรงนี้ โอเคนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ
ใช่ครับวันนี้ไม่
สำหรับคลิปนี้
วันนี้ไม่มีคำถามนะครับผม
ใช่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ